สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ในรายการหมอยากระซิบค่ะ ดิฉันนางสาวประพัชชาหารันดา นิสิตเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่ 6 คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
และดิฉันนางสาวอนุมาบุญพิมาย นิสิตเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่ 6 คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับ topic ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อหาสาระนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพน่ารู้ที่นำมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ และในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยมีอาการหรือว่ากำลังมีอาการอยู่ในช่วงนี้นะคะ ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาโรคในเวลานี้ก็คือโรคภูมิแพ้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะโรคภูมิแพ้ก็กลายเป็นหนึ่งในปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อย ไม่ว่าจะเป็นในเด็กหรือในผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งก็ทำให้มีทั้งอาการจาม อาการคัดจมูก มีผื่นคัน หรือแม้แต่มีอาการแน่นหน้าอกค่ะ ในบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการเพียงเล็กน้อย แต่ว่าก็อาจจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาวได้เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ให้มากขึ้น ตั้งแต่สาเหตุ อาการ วิธีการป้องกัน และก็แนวทางการรักษาที่ถูกต้องค่ะ พร้อมทั้งวิธีการปฏิบัติตัวหรือการดูแลตัวเองแบบง่ายๆที่ทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงสาเหตุของโรคภูมิแพ้กันก่อนดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไรแล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไรค่ะ โรคภูมิแพ้นะคะก็คือเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ที่ร่างกายจะมีปฏิกิริยาไวต่อสารก่อภูมิแพ้หรือว่าสารระคายเคืองค่ะ โดยเริ่มจากการที่สารก่อภูมิแพ้เข้าร่างกาย โดยอาจจะผ่านวิธีการสูดดม ผ่านการสัมผัสทางผิวหนัง หรือว่าการรับประทานค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็จะตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้ผ่านกระบวนการอักเสบ แล้วก็การทำงานของเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันชนิดต่างๆในร่างกายค่ะ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้ก็คือมีการหลั่ง สาร ที่ชื่อว่าฮิสตามีนค่ะ ที่จะถูกหลั่งออกมาจากแมสเซลล์หรือว่าเบโซฟิลหรือเป็นพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายเราค่ะ โดยผลที่ตามมาก็คือจะทำให้เกิด อาการผิดปกติหรือว่า อาการแพ้ โดยผลที่ตามมานะคะ ก็คือจะทำให้เกิดอาการผิดปกติในระบบต่างๆของร่างกาย หรือว่ามีอาการแพ้เกิดขึ้นค่ะ เช่น มีอาการทางผิวหนัง หรือว่าอาการทางจมูกเป็นต้นค่ะ โดยสาเหตุของโรคภูมิแพ้นะคะ เกิดได้อยู่2สาเหตุหลักค่ะ ก็คือ เกิดจากพันธุกรรม แล้วก็จากสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยถ้าเกิดจากพันธุกรรม ผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยจะมียีนที่ทำหน้าที่ตอบสนองต่อการควบคุมการสร้างภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติไปค่ะ แล้วก็ยีนที่ผิดปกตินี้เนี่ยจะสามารถถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้ค่ะ เช่น ถ้ามีประวัติว่าทั้งพ่อหรือแม่เป็นโรคภูมิแพ้ ก็จะทำให้ลูกมีโอกาสเป็นภูมิแพ้ได้ 30-50% ค่ะ แต่ถ้าทั้งพ่อและแม่เป็นโรคภูมิแพ้ทั้งคู่ ก็จะยิ่งทำให้โอกาสในการเกิดโรคภูมิแพ้ในบุตรมากขึ้นถึง 50-70% ค่ะ แล้วก็สาเหตุที่2นะคะ ก็คือเป็นสาเหตุจากสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งก็คือการเกิดจากสารก่อภูมิแพ้ในสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าสารก่อภูมิแพ้เนี่ยสามารถเข้าสู่ร่างกายทางใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางเดินหายใจ ทางการรับประทานอาหาร หรือว่าการสัมผัสทางผิวหนัง ผ่านทางตา ทางหู หรือทางจมูกก็ได้ค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้หลังจากที่รับสารก่อภูมิแพ้ภายในระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ โดยสารก่อภูมิแพ้ที่พบได้บ่อยก็เช่นพวกไรฝุ่น ละอองเกสรดอกไม้ วัชพืช ขนสุนัข ขนแมว แมลงสาบ เชื้อรา หรือว่าอาหารบางชนิดก็ได้ค่ะ เช่นพวกอาหารทะเลเป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีปัจจัยร่วมอื่นๆ ที่ทำให้โรคภูมิแพ้เนี่ยเกิดได้ง่ายขึ้น หรือว่ามีอาการรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น อากาศเปลี่ยน การสัมผัสสารระคายเคืองต่างๆ อย่างเช่น ควันธูป ควันบุหรี่ ควันท่อไอเสีย หรือมลพิษทางอากาศ เช่น พวกฝุ่นละออง PM 2.5 ค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็มักจะเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้เกิดอาการของโรคภูมิแพ้ได้นั่นเองค่ะ
หลังจากที่เราทราบสาเหตุของโรคภูมิแพ้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูใน part ของอาการของโรคภูมิแพ้ค่ะ แล้วเราจะต้องมีอาการอย่างไรนะคะถึงสงสัยว่าเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ก็อาการของโรคภูมิแพ้นะคะ หลักๆจะมีอยู่ 5 ลักษณะหรือว่า 5 ประเภทค่ะ โดยจะแบ่งตามระบบในร่างกายนะคะ ซึ่งได้แก่ระบบที่1นะคะ จะเป็นภูมิแพ้ที่ตาค่ะ โดยหลายๆคนนะคะ จะมีอาการหลักๆก็คือ รู้สึกระคายเคืองตา น้ำตาไหล และทำให้มีการขยี้ตาตลอดเวลานะคะ และที่หลายๆคนสงสัยก็คือว่าคนเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ถึงมีใต้ตาคล้ำนะคะ ก็เนื่องจากสารฮิสตามีนนะคะ หรือว่าสารกระตุ้นต่อภูมิแพ้เนี่ยถูกปล่อยออกมานะคะ แล้วก็ไปกระตุ้นหลอดเลือดบริเวณรอบดวงตานะคะทำให้ขยายตัวนะคะ หลอดเลือดมาเลี้ยงบริเวณที่ตามากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้ผิวบริเวณ ดวงตานะคะคล้ำขึ้นนั่นเองค่ะ และโรคภูมิแพ้แบบที่2นะคะ ก็คือโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะ เช่นโรคหอบหืดค่ะ ซึ่งก็จะมีสิ่งกระตุ้นหรือว่าหายใจเอาสารก่อภูมิแพ้เข้าไปนะคะทำให้กระตุ้นนะคะ การกำเริบโดยมีเสียงวีดมีอาการหอบเหนื่อยนะคะ ซึ่งโรคหอบหืดนะคะ ก็ไม่ได้มีปัจจัยจากโรคภูมิแพ้เสมอไปนะคะ ก็อาจจะมีสาเหตุอื่นได้ค่ะ 3นะคะ ก็จะมีโรคภูมิแพ้ทางผิวหนังนะคะ เช่นได้แก่ลมพิษ มีผื่นคันตามข้อพับ ผื่นบวมที่ผิวหนังนะคะ ผื่นแดงมีขอบเขตชัดเจน กระจายตามบริเวณตัว ลำตัว แขนขา หรือบริเวณใบหน้านะคะ ซึ่งผื่นเนี่ยก็จะมาเกิดขึ้นแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วนะคะ ภายใน 24-48 ชั่วโมงนะคะ โดยไม่เหลือร่องรอยไว้ใดๆ หรืออาจจะย้ายไปเป็นผื่นใหม่ที่อื่นๆบริเวณร่างกายได้นะคะ โดยโรคลมพิษเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทง่ายๆค่ะ แบบแรกนะคะโรคลมพิษแบบเฉียบพลันเฉียบพลันก็คือเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ มีอาการผื่นลมพิษต่อเนื่องกันนะคะ ไม่เกิน6สัปดาห์ค่ะ และแบบที่2นะคะก็คือลมพิษแบบเรื้อรังค่ะ ก็คือมีอาการลมพิษอย่างน้อย2ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็เป็นต่อเนื่องกันนานกว่า6สัปดาห์ถ้าใครเป็นลมพิษบ่อยๆนะคะ ก็รบกวนสังเกตตัวเองด้วยว่าเราเป็นลมพิษแบบไหนนะคะ และแบบที่4ค่ะโรคภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นจากโพรงจมูกอักเสบจากภูมิแพ้หรือโรคแพ้อากาศค่ะ เนื่องจากว่าสารก่อภูมิแพ้หรือตัวฮิสตามีนเนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดภาวะของเหลวรั่วนะคะ ออกจากหลอดเลือดในโพรงจมูกค่ะ ซึ่งอาการเด่นของภูมิแพ้ทางจมูกนะคะ จะประกอบด้วย 4 อาการหลักค่ะ ก็คืออาการจาม อาการคัดจมูก อาการคันจมูก แล้วก็น้ำมูกไหลค่ะ ซึ่งในระยะเวลาต่อมานะคะ ร่างกายก็จะสร้างสารที่เกี่ยวกับการอักเสบ หรือว่าไซโตไคน์ต่างๆนะคะ ที่ตอบสนองต่อกระบวนการอักเสบเรื้อรังเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลทำให้ผู้ป่วยนะคะ มีเยื่อบุโพรงจมูกบวม แล้วก็มีอาการคัดจมูกร่วมด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อบริเวณที่ไม่จำเพาะนะคะ อย่างเช่นภูมิแพ้ทางตา ตาแดง ลมพิษนะคะ ร่วมกับมีอาการหายใจหอบเหนื่อย มีเสียงอื้อในหูนะคะ ปวดศีรษะ มุมปากอักเสบเป็นต้นค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ผู้ป่วยที่มีอาการภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีภูมิแพ้ที่ตาร่วมด้วยมากขึ้นค่ะ และแบบที่5นะคะก็จะเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดรุนแรงค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นกับหลายระบบภายในร่างกายเลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหลายๆระบบรวมกันนะคะ ที่มีอย่างเช่นอาการแพ้อาหาร แพ้ยาทำให้เกิดมีอาการหายใจลำบาก ผื่นลมพิษ แล้วก็ช็อกหรืออาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ
ค่ะ ต่อมาก็จะพูดถึงแนวทางการปฏิบัติตัวสำหรับคนเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ซึ่งจะมีอยู่หลักๆ 3 ข้อที่ทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะ ข้อที่1นะคะ ควรหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ค่ะ ในกรณีที่เราทราบว่าเราแพ้สารอะไรก็ควรจะหลีกเลี่ยงสารที่แพ้ค่ะ เพราะเมื่อสารก่อภูมิแพ้ไม่เข้าร่างกายก็จะไม่มีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้เกิดอาการแพ้ค่ะ โดยสารก่อภูมิแพ้บางอย่างที่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ ก็อย่างเช่น พวกขนสัตว์เลี้ยงค่ะ พวกละอองเกสรดอกไม้อาจจะใส่แมสป้องกันได้ค่ะ หรือบางอย่างในอากาศที่เรามองไม่เห็นเช่น สปอร์เชื้อราในอากาศเป็นต้นค่ะ สารก่อภูมิแพ้บางอย่างที่หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่ว่าก็สามารถทำให้น้อยลงได้ค่ะ เช่น ไรฝุ่นตามที่นอนหมอนมุ้งต่างๆ หรือปลอกหมอนค่ะ ก็ควรที่จะหมั่นทำความสะอาด แล้วก็เอามาซักเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ ก็จะช่วยลดปริมาณไรฝุ่น แล้วก็หรือว่าอาจจะใช้ผ้าปูที่นอน หรือปลอกหมอนกันไรฝุ่นได้ค่ะ ก็จะช่วยลดจำนวนไรฝุ่นที่อาจจะก่อให้เกิดอาการได้พอสมควรค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ป่วยแพ้จากการสัมผัสนะคะ เช่น มีผื่นคันบริเวณที่ เครื่องประดับหรือว่าเครื่องสำอางก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการสวมใส่เครื่องประดับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องสำอางที่มีอาการแพ้ไปก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับแนวทางการปฏิบัติตัว ข้อที่2นะคะก็จะเป็นการใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการหรือรักษาเฉพาะโรคค่ะ การใช้ยานะคะมักจะเป็นการควบคุมอาการหรือบรรเทาอาการให้ทุเลาลงค่ะ ซึ่งยาที่ได้นะคะก็จะเป็นยาแก้แพ้หรือที่เราเรียกว่าแอนตี้ฮิสตามีนค่ะ ซึ่งอธิบายง่ายๆ ก็คือยาเนี่ยจะไปจับกับตัวฮิสตามีนหรือสารกระตุ้นต่อภูมิแพ้นะคะทำให้ตัวฮิสตามีนเนี่ยไม่สามารถจับกับตัวรับ ซึ่งขออธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือยาเนี่ยจะไปจับกับสารก่อภูมิแพ้หรือว่าฮิสตามีนนะคะทำให้ฮิสตามีนเนี่ยไม่สามารถจับกับตัวรับเพื่อที่ทำให้ออกฤทธิ์ได้ค่ะ ก็คือเรียกว่าลดตัวกระตุ้นการแพ้นั่นเองค่ะ ซึ่งยานะคะในการรักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะกังวลว่าทานแล้วจะง่วงไหมกลัวว่าจะนั่งทำงานหรือว่าอ่านหนังสือต่อไม่ได้นะคะ จริง ๆ แล้วนะคะ ยาเนี่ยก็จะมีแบบที่ไม่ง่วงด้วยค่ะ โดยเบื้องต้นยาแก้แพ้นะคะ จะมีอยู่ 3 รุ่น โดยจะอธิบายง่าย ๆนะคะ รุ่นแรกนะคะ จะเป็นยาแก้แพ้รุ่นแรก ตัวอย่างยานะคะ ก็จะได้แก่ CPM อย่างที่เราคุ้นเคยก็คือเม็ดกลมๆสีเหลืองนะคะ หรือว่าไฮดรอกซิซีนค่ะ ตัวยาแก้แพ้รุ่นแรกนะคะ ก็จะออกฤทธิ์สั้นทำให้ต้องทานถึง 4 ครั้งต่อวันเลยค่ะ แล้วก็มีอาการข้างเคียง อย่างเช่น ยาทำให้รู้สึกง่วงซึม รู้สึกง่วงนอนนะคะ ปากแห้งคอแห้งนะคะ ข้อระวังก็คือเนื่องจากยานะคะทำให้รู้สึกง่วงซึมได้มากนะคะ จึงไม่ควรขับขี่ยานยนต์ หรือว่าทำงานกับเครื่องจักรนะคะ แล้วก็ ไม่ควรใช้กับผู้ป่วยโรคหอบหืด โรคต้อหิน หรือว่าโรคต่อมลูกหมากโตค่ะ ยากลุ่มที่2นะคะ เป็นยาแก้แพ้รุ่นที่2นะคะ ตัวอย่างยาที่ชื่อว่าเซทิริซีนหรือว่าลอราตาดีนค่ะ ยากลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีเหนือยาต้านฮิสตามีนรุ่นแรกคือ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและออกฤทธิ์ได้นานขึ้น มีอาการข้างเคียงต่ำกว่า แต่ก็อาจจะทำให้รู้สึกง่วงบ้างในผู้ป่วยบางรายนะคะ และยาเนี่ยก็เป็นยาที่แนวทางการรักษาโรคลมพิษทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นทางเลือกแรกในการรักษาโรคลมพิษด้วยค่ะ เนื่องจากว่ามีหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ ว่ายากลุ่มนี้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยค่ะ สำหรับยาแก้แพ้รุ่นที่ 3 นะคะ ตัวอย่างยาก็ได้แก่เฟกโซเฟนาดีนหรือว่าเดสลอราตาดีนค่ะ ซึ่งยาแก้แพ้รุ่นที่ 3 นะคะ ก็จะมีข้อดีเหนือกว่ารุ่นอื่นๆค่ะ คือออกฤทธิ์ได้นานมากอย่างเช่น เราก็จะเห็นนะคะว่าออกฤทธิ์ได้ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ความเสี่ยงในการง่วงนอนนะคะ ก็จะต่ำคือพบมาก พบได้น้อย หรือว่า แทบจะไม่ง่วงเลยค่ะ และสำหรับนอกจากยากินแล้วนะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการภูมิแพ้ที่ตานะคะ ก็ยังสามารถใช้ยาเฉพาะที่ได้เช่นกันค่ะ นั่นได้แก่ยาหยอดตาที่มีตัวยาแก้แพ้นะคะ ก็อาจจะช่วยบรรเทาอาการทางตาหรืออาการทางคันตาได้ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ป่วยจมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะ นอกจากการหลีกเลี่ยงหรือว่าการจัดการ สารก่อภูมิแพ้ที่เป็นสาเหตุ แล้วก็การใช้ยาแก้แพ้แล้วเนี่ย ก็จะมียาอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่มีบทบาทสำคัญมากในการรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งก็คือยาพ่นจมูกนั่นเองค่ะ โดยยาพ่นจมูกเนี่ยจะมีหลักๆอยู่2กลุ่มค่ะ ก็คือเป็นแบบสเตียรอยด์แล้วก็เป็นแบบที่ หดหลอดเลือด ค่ะ ซึ่งยาพ่นสเตียรอยด์ทางจมูกเนี่ย ยาสเตียรอยด์จะไปออกฤทธิ์ลดกระบวนการอักเสบที่เยื่อบุจมูก โดยลดการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันและลดการหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ เช่นพวกฮิสตามีนนั่นเองค่ะ ก็คือจะทำให้เยื่อบุจมูกเนี่ยมีความบวมที่มันยุบลง ลดอาการคัดจมูก ลดอาการน้ำมูกไหล ลดอาการจาม แล้วก็ลดอาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโรคจมูกอักเสบ ที่เกิดจากภูมิแพ้ แล้วก็มีอาการทางเยื่อบุจมูกดีขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ที่สำคัญของการใช้ยากลุ่มนี้นะคะ ก็คือจะต้องใช้ยาต่อเนื่องอย่างน้อย 2-4 สัปดาห์ขึ้นไป เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่ จึงจะเห็นผลของการรักษาได้อย่างชัดเจนค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ก็คือจะต้องใช้ต่อเนื่องจะไม่ได้ใช้แค่เวลามีอาการเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยากลุ่มที่2ค่ะ ก็คือเป็นยาพ่นจมูกที่เป็นกลุ่มหดหลอดเลือดค่ะ ก็คือจะมีตัวยาหดหลอดเลือดที่จะไปหดหลอดเลือดบริเวณจมูก ให้มันหดตัวค่ะ ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการคัดแน่นจมูก ลดอาการบวมที่เกิดจากการที่หลอดเลือดบริเวณจมูกขยายตัวค่ะ ซึ่งยาพ่นชนิดนี้เนี่ยไม่ควรใช้ติดต่อกันเกิน 3-5 วันค่ะ เนื่องจาก หากใช้เกิน 5 วันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการ หดหลอดเลือดเป็นเวลานาน ส่งผลให้เลือดไปหล่อเลี้ยงบริเวณ หลอดเลือดที่เยื่อบุโพรงจมูกค่ะได้น้อยลง เกิดความตึงตัวของหลอดเลือดเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็จะทำให้เพิ่มการไหลเวียนของเลือดมายังบริเวณเยื่อบุโพรงจมูก ทำให้เกิดการคั่งและบวม หรือว่ากลับมาคัดจมูกซ้ำหรือเป็นหนักมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะค่ะ อันดับต่อมานะคะ เราก็จะแนะนำวิธีการพ่นยาด้วยค่ะ เพื่อให้ผู้ฟังบางท่านที่อาจจะมียาพ่นอยู่แล้ว หรือว่าใช้ยาพ่นเป็นประจำ หรืออาจจะใช้ตามอาการ อยู่แล้วเนี่ยเพื่อเป็นการทบทวนว่าเราสามารถใช้ยาได้อย่างถูกต้องค่ะ อันดับแรกนะคะ ถ้ามีน้ำมูกเนี่ยให้กำจัดน้ำมูกออกให้หมดก่อน แล้วล้างมือให้สะอาดค่ะ แล้วก็นั่งตัวตรง ก้มศีรษะลงเล็กน้อยค่ะ ใช้มือข้างที่ถนัดจับขวดยา โดยสอดปลายหลอดยา เข้าไปที่รูจมูกข้างใดข้างหนึ่งค่ะ โดยให้ปลายหลอดพ่นยาเนี่ยชี้ไปทางหัวตา หรือว่าหันออกไปทางผนังด้านข้างจมูกค่ะ ถ้าพ่นรูจมูกด้านซ้ายก็ให้ใช้มืออีกข้างที่ไม่ได้ถือขวดยาปิดที่รูจมูกด้านขวาด้วยค่ะ จากนั้นก็ให้กดพ่นยาพร้อมกับสูดหายใจเข้าเบาๆ และกั้นหายใจไว้ประมาณ 2-3 วิค่ะ จากนั้นหายใจออกทางปากประมาณนี้ค่ะ ลองเช็คดูนะคะว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่ช่วยบรรเทาอาการทางจมูกได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็คือการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือค่ะ ก็จะเป็นการขจัดพวกน้ำมูก พวกฝุ่นต่างๆ อะไรที่มันติดอยู่ในโพรงจมูกเรา ซึ่งจะช่วยให้จมูกเนี่ยโล่งขึ้น หายใจสะดวกขึ้นอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาในรูปแบบต่างๆ ควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนใช้ยาทุกครั้งค่ะ เพื่อให้วิธีการใช้ยาหรือว่าการรักษาเนี่ยเหมาะสมกับอาการ และก็เหมาะสมกับผู้ป่วย รวมถึงมีความปลอดภัยในการใช้ยานั่นเองค่ะ แต่สำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจอย่างเช่นโรคหอบหืดเนี่ยอันนี้จะมียาที่ใช้ในการรักษาเป็นกลุ่มหนึ่งเลยค่ะซึ่งก็คือเป็นยาสูดพ่นชนิดสเตียรอยด์ซึ่งจะต้องใช้ยาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอภายใต้คำสั่งแพทย์และควรไปพบแพทย์ตามนัดทุกครั้งด้วยนะคะค่ะและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่3ค่ะก็คือการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองค่ะก็คือเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถสู้กับสิ่งแปลกปลอมต่างๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งจะมีย่อยๆ4ข้อเป็น4ข้อง่ายๆค่ะโดยข้อแรกนะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายแล้วค่ะแค่ออกไปเดินออกไปจ็อกกิ้งนี่แหละค่ะสนามแดงสนามฟ้าในมมส.เรานะคะวันแรกก็อาจจะเริ่มสัก 2-3 รอบก่อนก็ได้ค่ะหรือประมาณวันละ30นาทีถึง1ชั่วโมงก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะค่อยๆเริ่มค่อยๆทำไปถ้าเรามีวินัยกับตัวเองอดทนทำต่อไปได้เรื่อยๆวันหนึ่งเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะว่าร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นจะมีความกระปรี้กระเปร่านอนหลับได้ดีขึ้นอาจจะมีความเครียดน้อยลงด้วย ปวดมี อาจจะป่วยบ่อยน้อยลงด้วยค่ะ แล้วก็มันมีคำพูดหนึ่งนะคะที่อาจจะฟังดูตลกแต่ว่าก็เป็นความจริงเลยทีเดียวค่ะอาจจะกระตุ้นให้หลายๆคนเนี่ยลุกไปออกกำลังกายก็ได้นะคะซึ่งคำพูดนั้นก็คือขยับตอนนี้เรียกออกกำลังกายค่ะขยับตอนใกล้ตายเรียกกายภาพบำบัดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นมาเดินเก็บก้าวกันค่ะทุกคน ข้อที่2นะคะการทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะโดยทั้งสารอาหารและก็ปริมาณก็ต้องเหมาะสมด้วยค่ะสารอาหารก็ได้แก่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่วิตามินค่ะซึ่งก็ควรที่จะมีปริมาณที่มันสามารถให้พลังงานอย่างเพียงพอต่อวันเพื่อให้เราได้มีแรงทำกิจกรรมหรือกิจวัตรต่างๆในชีวิตประจำวันได้ค่ะโดยเฉพาะปริมาณโปรตีนเนี่ย จะต้องเพียงพอ ต่อวันที่เราควรจะได้รับด้วยค่ะ แต่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะว่าเราทานโปรตีนเพียงพอต่อวันหรือเปล่าวันนี้ก็มีวิธีการคำนวณง่ายๆเอามาฝากค่ะโดยเอาน้ำหนักตัวเนี่ยคูณกับ 0.8 ถึง 1.2 ค่ะหรือว่าคนที่สร้างกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะคูณ 1.5 ถึง 2 ไปเลยก็ได้ค่ะก็จะได้เป็นปริมาณโปรตีนต่อเป็นกรัมต่อวันที่เราควรจะได้รับค่ะเช่นถ้าสมมติว่าน้ำหนัก 60 คูณ 1.0 ก็จะเท่ากับ 60 กรัม ต่อวันค่ะซึ่งนั่นก็คือเป็นปริมาณโปรตีนที่เราควรจะได้รับต่อวันค่ะถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยก็อาจจะต้องเคี้ยวจนเหนื่อยหน่อยเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าวันนึงทานไม่ถึงจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องกินเสริมไปได้ค่ะเช่นพวกนมไฮโปรตีนในร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยค่ะสะดวกมากๆปริมาณคาร์โบไฮเดรตก็อาจจะลดลงสักครึ่งนึงของปริมาณเดิมที่กินลงหน่อยค่ะ แล้วก็พวกผักใบเขียวพวกผลไม้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นเพื่อให้ได้ทั้งกากใยอาหารและก็วิตามินด้วยค่ะซึ่งก็อาจจะช่วยทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ด้วยในการ คำนวณสารอาหารและก็ปริมาณอาหารที่เรากินต่อวันค่ะ
ค่ะจากทั้ง2ข้อนะคะไปแล้วทั้งการออกกำลังกายและการทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะข้อที่3ค่ะจะเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอซึ่งข้อนี้นะคะสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าคุณภาพการนอนของเรานะคะก็ส่งผลต่อหลายระบบในร่างกายของเรามากนะคะเพราะว่าการนอนหลับเนี่ยมีผลต่อฮอร์โมนหลายอย่างของเรานะคะถ้าเรานอนไม่ดีฮอร์โมนเราก็อาจจะไม่สมดุลซึ่งมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ค่ะก็อาจจะสังเกตเบื้องต้นนะคะถ้าหากมีร่างกายอ่อนเพลียมีความเครียดนะคะเนื่องจากการอดนอนทำให้ร่างกายนะคะหลั่งฮอร์โมนความเครียดและคอร์ติซอลมากขึ้นในผู้หญิงนะคะก็อาจจะมี ประจำเดือนผิดปกติได้ค่ะ สำหรับข้อที่4นะคะจากที่นอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้ว ก็มีการเสริมวิตามินนะคะก็ได้แก่วิตามินซี ซึ่งหลายๆคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกับวิตามินซีอยู่แล้วหรือหลายคนนะคะเคยทานวิตามินซีอยู่แล้ววิตามินซีเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะแล้วก็สร้างสมดุลให้กับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นวิตามินดีค่ะซึ่งวิตามินดีนะคะมีส่วนช่วยในการสร้างและควบคุมการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวทุกชนิดในระบบภูมิต้านทานค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นวิตามิน A ค่ะวิตามิน A เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิต้านทานนะคะให้มีประสิทธิภาพโดยจะช่วยสร้างและก็เสริมความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาวนะคะให้ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ากับร่างกายเราได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ และวิตามินตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นซิงค์ค่ะซิงค์เนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะและช่วยเสริมการทำงานของวิตามินอื่นๆเพื่อให้ระบบภูมิต้านทานเนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างมีสมดุลมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาสรุป แนวทางการปฏิบัติตัวสำหรับคนเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ โดยจะมีหลักๆอยู่ 3 ข้อค่ะ นั่นก็คือ 1 คือหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ค่ะ ก็ลองให้สังเกตสิ่งรอบตัวดูนะคะว่าถ้าเราไปอยู่ใกล้สิ่งไหน แล้วเรามีอาการไอหรือจามหรือว่าอาการภูมิแพ้เกิดขึ้นเนี่ย ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้สิ่งนั้นๆค่ะ ข้อที่2นะคะ ก็คือการใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการหรือการรักษาค่ะ ก็ หากมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยานะคะ ก็แนะนำว่าให้ ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรได้ค่ะ และข้อที่3นะคะ ซึ่งก็คือการเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองค่ะ ก็จะมี4ข้อย่อยๆที่เราได้แนะนำไปนะคะ ซึ่งก็ได้แก่การออกกำลังกาย การทานอาหารที่มีประโยชน์ การพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อาจจะใช้วิตามินในการเสริมภูมิคุ้มกันได้ค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดในรายการของวันนี้นะคะก็หวังว่าความรู้เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ที่เราได้นำมาแบ่งปันเนี่ยจะช่วยให้คุณผู้ฟังดูแลตัวเองรวมถึงดูแลคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับสาระที่เรามาฝากในวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือควรเรียนรู้ที่จะเท่าทันร่างกายของเรานะคะหมั่นสังเกตอาการแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ค่ะการปรับพฤติกรรมนะคะก็สำคัญแล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้สะอาดนะคะก็จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เรานะคะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายมากขึ้นค่ะแม้จะอยู่ร่วมกับโรคภูมิแพ้ก็ตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังนะคะ ที่สละเวลามาฟังในวันนี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภูมิแพ้แล้วก็มีรอยยิ้มในทุกวันนะคะสำหรับรายการหมอยากระซิบวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
Love like black coffee, bitter but so sweet.